อีกเขาป้าแซบเลยะโอแซบหลายแซบหลายนั่นแหละเหตุผลเดียวอยากพาเจ้ามาดูดูเหตุในสุขภาพเขาดีบอกชี้ทามนิดนึงเด็ดระว่างให้ผู้สาวน้อยก็ให้เจ้าผ่านกดยูทูบเจ้าเท,ที่ออนเลยโอ้ผ่านเอาผ่าน,นยูทูบนี่แล้วผู้สาว ไปดีทุกคนคลิปวิดีโอนี้สิพลาคนมาพักผ่อนนะเอเข้าป่าเนาะหาอยู่หากินเพราะว่าเข้าแต่เมืองแต่หน้าอะไรก็เมื่อยทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่กับธรรมชาติโอ้ทุกคนสุดยอดเลยละางกานอันนี้และมสมุนไพรของเมืองแขกหรือว่าแขกข้ามวนทุกคนผูผาหินปูนลายเนาะธรรมชาติคือว่าสุดยอดเลยพาทีมงานมาเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อเตรียมเครื่องมาทุกคนมีจิบเข่าทิบนาำพี่เราเลย ลูกกำลังเจ้าสบายดีใจมากเออใจมากเอามาธรรมชาติมันอะไรนะไรมันสดชื่นไรแม่ละแม่ละมันพูดกันก็ยูดเยื้อแม่ละ,ละเอามาพู่มาฝาเออเออมาห้วยน้ำลำคลองมันจะเปลี่ยนบรรยากาศเออ,เอ,อมันจะเปลี่ยนบรรยากาศนี่ไปที่ตามไปเบิงน้ำกันเมื่อนี้ว่านที่จำแจ้บอกเพชรหรือว่าทีได้กินปูกินปลาทุกคนเลยปูปลาะว่าพวกเาพิษอาหารนะถือจะเข้ามากกว่นี้ กูเหรอู้ไปนั่งไปตั้งแคมป์อยนะู่ภาคภูตเหรอแถวจะไปภาคภูตนะทุกคนนะเทย่ถวนี้มันมูฟีโฮมเนาะตั้งแคมป์ผู้เลือกเบอไปทางไหนะ โอ้เลิกเลิกเบาไปไหนเบาฮะด,ดึงกระเป๋าขึ้นกูเหล่าทั้งคนนไปพักพู้ เย็ดคักขนาดเย็นเย็นเย็นธรรมชาติพี่น้องเอ้ยธรรมชาติเมืองเราสุดยอดแล้วได้อยู่กับป่ากับเขาโอ้อตุ้เฮียเฮีย โอ้โโหชูโหนกแค่เดียวเอุพนเสร็จจิบเข่าจิบดาบเปียกปึ๊บเอ้ยก็เฮ้ยหยาโอ้คัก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 เออว่าเงี้ยไรมอสหรอมีห่มไม้ห่มตอกวางจิตตั้งแคบนี่ทุกคนห่มไม้ รับใช่ไถเสื้อเรียกบางคนขึ้นกระต่ายข้นนี่ครับความหลงไปเนืนี่้เะเตรียมพื้นเตรียมอย่างไว้ก็ทวนควา dùng nam em cái nó nạo đó hả mọi đi chị tua bắt đi tiền tua hà, dùng hà nó ไล่ป่าใส้มองออมกูใครล้วก็ไล่หัวมองใหญ่เนาะหลังจากไล่มองใหญ่แล้วเิียวมองน้อยเนาะมองน้อยกวดปลาซิวทุกคนกระเองหมูคืคอกระเจงมือ้ส่ได้กินบมดเนาะชิมงานมาเพิ่มอีกคนหนึ่งทุกคน <c oughs> ขึ้นมาแน่นเลยมาได้เลสบายนะทำนีโอ้ไ่เคยลงน้ำเลย เออเข้าแต่บ้านที่เมืองไลยไป่นแเลยเข้าป่าเน่ะเอาคนมาลงน้ำมาในมันก็ทำอะไรเนลงไล่มองนะว่าพวกเขายังบุ่งมีหรารคนไปรุ่นโอกาสเ่าชิได้กินอย่างมืออ๋อพี่แตงอมโกไคอมโกไคในทะไล <laughs> Mặt cày phút bố วิทย์วิทย์บันบะมัดข่ามันข่ามาสิดี๋อวไปไพูดนะอ้อมพุ่มไหนเดนเ่นันเึงเลนะยาวนะดึงเลยึเลยดึดองะ ใส่หลยยายเพื่อแล้วแต่เมืองเลยเนาะยกเป็น,นาป c, ตามยาานี่บมสเลยจ๊อกกล่อมออมก่าในะเนี่ยใขรเขาคิดว่าเขาจิต๊กเลาะเลาะข้างเน,นาะสาล้ปสาลนำตาขีา้เลาะข้าง ตกไปเลยตกไกันเลยมันนอนมันนองี้ไปเลยไป,ไ,ไปเลยทำน,น้ข้าวครับด่างมาแล้วดัดซ้ำเดี่ยวเยอหนาเม็ดเนี่ยมากระตุกกเราอ่าข้าว

ันนี้ใครนี่ค oh, ุณเมืองโมมาหลายคุณเมืองมาหลายชิว่าเขาไล่มองบ่ได้โอ้จชะดดข้ากิลิเดลอเนาะทันเล็กทั้งนาว๋วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวำระชาอนแรกเขาปะหัน จะเอาหนึ yeah. ่งไปเชกเข้าอพนทดเผืเนี่ยขาวเต็มช่องเต็มกระดัมมันอยู่ใดด้าดีนึงบริสปลตีนวาตีนตีนมองอันนั้น โบจำประได็นแรกบถินมองเห็นว่ามองเห็นอะไรจะตอนมองว่ามันพี่กดป่าป่ามันใหญ่เขาสูงสกตนะเหอหมามองปลาชิว โอ้ยเอาตัวใหญ่มากรับพ่อปลาชิวอ้าวกระบอกหลมเอามองใหญ่ไหมปลาพี่ได้สามนิ้วพี่ได้สามชุดใสเออปลาปุ๊บมองกระสามคนเลยมองปลาชิวมันมองใช่อยู่ให้นะพี่เส้นห้าเส้นเวลาสามเส้นนี่เพื่อนใครพอบ้าพุดกูมาเนาะพวกเขาสียายบ่อนยายบ่อนใส เชียรมองด่างง่ายไปใส่ปลาไว้แต่เชียร์ม้งปลาชิวไปกวาดควรอะไรกับเข้ากูขึ้นมาเลยกูขึ้นมาแล้วไปใส่บ้งไหนเอรอบัวบุกไปขึกงูเออโห้บ้าเห็นมันเห็นมันงูนะฮะเบื้องไหนไปไกลบางนะมาขึ้งบัวบุธงูก่อนอ่ะเอองูแข็งมันขยกำมันละกินเลยที่ไหนล่ะ เดีป่าต ah> ัวเรื่องเด้นดียวปลาทึกอยู่ฮะทึกอยู่ป่าเด้อเด้อเด้อเ้ยไปใกล้เดีงูมาแล้วเออเออปลารปลารมันเลียลีนอยู่เบิ้งบอกกค่อยกำเลยได้ค่อยว่าค่อยว่าคนไหมว่าง่าไหมกลกำเลยกำาีนอนูไปปดอาปบ้ทึงูอทึงู ไปแล้ววะงูอันอันนั้นผัจัดอะไลายเลยจลย้กกตคอองกบัวไปแล้วพองูนะฮะใหญ่เติบบอเห็นเบิ่งยคือมนอปไกลโมันกบส่วเลยอนั่ไ้ย่างยูได้งูนะฮม แคไฮะ้บ้นเป็นพนผู้ดึงมารเพื่อเพื่อจะช่วอโค้งขงูอะมันจะไปได้โค้มันไหลขั้นไลตอน้วมันจะ้าปอดมองผ่าผมตงนั้นนแล้วปลาใช่อ๋อไปม้่งก็พิมพ์นะมันก็ไรน้ำันไหลลงใต้ถึงไปนี่ลได้บ่งกัตัวเองดีกว่กะไ อืมอืมปลานี่ยนะจังหวะกระทิงปลาหมูปลาปลาซิวได้่ยล่ะเลาะพังมันมันมันแล่นมันแล่นเลาะเออเลาะหน้าตามตวพังเงินปลาซิวก็ทุกคนเลยอันนี้ปลากระดูกยูยันงูเนี่ยกินทะเลงูเนี่ยงูยังอันตูงใหญ่ตามที่สะเกตดพี่เล่าเลยถือว่าสิบวาวนะบอกเนย ใส่ซอกเท่อไปทิมเลยนะวันนี้เขได้เอาวิธีใหม่ทุกคนเสียวมองปลาซิวนี่นไปใส่กัดน้ําก่อนหูืว่าใส่ข้ามน้ําเนาะหัวมองหใหญ่เฮามันงูเข้าก็เลยบุกาพปดทิมเลยทุกคนโอ้หนาวทุกคนเลยลงน้ำกยเดี๋ยวหนาวนะ จะได้จั่งที่เอาอันมองแล้วลวงไปโมองปลาชิวเนาะที่ใส้โมองกัดน้ำอ่ะกัดน้ำแล้วเาจิกกินโมองน่าชิได้กินกว่าได้จักรักแล้วเออที่รักพอป่โอ้ห้าหกรักหูดแล้วข้ามน้ำดูด โอ้ทางพี่หฮงคับบอลตั้งแคมป์โอ้ทางพี่เฮงคับรับบอลตั้งแคมป์แถวเนี่ยพื้นกระลายอีกแถวนี้พื้นลายนะคักเลยีพี่เราไงเพราแม่ล่ะได้ย้ายมาตั้งแคมป์อยู่พี่หรอ อยู่พีขักัวโอ้ตุ๊ขิดดวงเอ้ยป่าเออมันมีขนมมองอย่างนั้นบุทิมนี้ได้เลือกใส่บ่ามันมีอยู่นะอือมองใส่ซิวแล้วมันหลอกพังเออใส่กัดเลยนะมองปลาซิวใส่กัดพังเลย

ซึบซึบเ้ยเศรษฐกิจเดียวปะนี่ บาสิาลนัมันนักโมงใหญ่เขามันบวไดไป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 หากินเข้าหากินข้าเด้อยากเข้าเลโอ้กีหลาเลยกี้ิกกีไปนำเลย Ô ra vậy đấy. Kiếp chi kiếp hồi kiếp năm đấy. Thì đó. Bộ đáy đâu nưng, tao hai đáy đâu nưng. Cứ bộ hàn của báo à, Cầm khi đi qua cầm tốt đó phải rồi. Đây ít nưng. Oh, ma phụ đi phai đắp thì nó นะดังกันไหมนี่พวกเฮา,าเนี่ยที่นี่ป่ามีป่า,ม,ปามีหอยจ้ะป่าแล้วมันง่ายเหมืหอนมองกันน้อย แยกไว้ปุ๊นปิดปฟาห้าชิแกงออกเนาะพวกหอยก็ฉชิพัดเพชร อันี่เป็นเครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงเข้ามาเมื่อนี้อันนี้เจ้าเก่าเจ้าเดิมป้าบบไดทนน้ทุกคนนนะตัวี้ดูใส้ตัวนี้สุดยอดเลยลดกินข้าวเนาะเอาน้ำเขานะใส่ไปน่อะมาดูนะมาดูนะนี่เป็นเครื่องปรุงเนาะ น,บบนัวเดวพ่อบัสเดี๋ยวมีเป็บบนประด้วยกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเซ็นุ่นง ถ่วยที่เห่ามือนี่คักนะทุกคนถือว่าจักซิเมีนว่าไหลน้ํามาแต่อันเอพิกาก็บบ่กจักสังเกตเบื่องทุกคนถือว่าดำขนาดนะแต่ว่ารับหัาประกันมาสะอาดนะพกเห้าล้างเรียบร้อยทุกคนลองเมืองของพอบ้านเพิ่อเก่งเนาะกินแบบง่ายๆเนาะนี่เราวิธีชีวิตใส่ีวิตในป่าทุกคน อ๋อดูสุดยดอดแพ้ไหมก็มันมีรสชาติของพักพักที่ขมปานค่อยขอเขาเอินพักที่ชุบทุกคนอะเข้าง่ายเข้าง่ายพี่น้องอืม พักนะครับเออดนหลเอมัน้ารูด้รานเอรูปร้านนี่หลเออมากินข้าวบ้านชคมานทำคูณ มองในความจริงคลกหลายู่มันงหลง่ายกว่ามองนะอืออแตักลาตักลาสีมือพ่อบ้านบ่ธรรมดา ป้าแชฟนี่ท้อแชบฟบหลายแชบฟบหลายนั่นแหละเหตุผลเดียวอยากพาเจ้ามาดูดูเหตุในสุขภาพเขาดีาบอกสีถารมนิดนึงเด็ดระว่างให้ผู้สาวน้อยก็ให้เจ้าผ่านกดยูทูบเจ้าเชียร์หนโอ้มาเกัด ผ่านเอาผ่านยูทูบเนี่แหละวคุสาวก็มักเยอะเราไ่ทีรังโอ้เดี๋ยวนั้นเนาะแม่ลาแม่ลาแม่ลาผ่านกดยูทูบนี่เนาะเอายูทูบเนี่แหละวก็ใจมักเนอะโอเจนจะสู้กันแล้สาวน้อยก็ผ่านมาหลายแล้วนะเอาตัวนี้เลยสืว่ายูทูบเนาะเจ้าเจ้าโอ้เดี๋ยวนั้นเนาะเอาพี่น้องภาคพี่ภาคน้องเข้าไปแห่งกำลังใจไปเด้อพิมพ์เป็นภาษาไทยพ่อบ้านพาเลาะเนาะแต่ว่าอายุ ก็หกสิบกนะ้าวเนาะแต่ว่าเพื่อนใจเพื่อนอม่มักหมักเลี้ยงยูทูบทุกคนนะภาคพี่พาน้องเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะกินข้าวกินน้ําแล้วก็จะน้อยไปยามโมงยามอย่างกระชไดกลับ,บ้านแล้วเนาะภากพี่พาน้องเข้าไปติดตามเนาะลิงก์่าพันกันภากพี่พาน้องเข้าไปติดตามเอ,อทางโพบ้านเนาะโพบ้านพารลอะแล้วก็ทักบ่อเปลงบ้านหน้าเนาะทีมงานของบ่ขอบขมวดเอกเอนาะ นะครอบใจทุกคนติดตามวิดีโอน,นี้จบไปบายทุกคน